สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ config นะครับ Cisco Layer 3 Switch ซึ่งจะเป็นตอนที่ 2 นะครับ ก็แนะนำให้ทุกท่านไปดูตอนที่ 1 ก่อน ตอนที่ 1 ผมก็มีการสอนการ config ตัว Switch Layer 3 ไปเบื้องต้นนะครับของ Cisco นะครับ มีการ set Interface vlan หรือว่า SVI ไปแล้วนะครับ มีการบอกว่าต้องเซตถ้าต้องการ set IP นะต้องมีการ set no switch port ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของ routing เนี่ยก็ให้มีการใส่ IP routing ไปด้วยก่อนที่ทำเรื่อง routing นะครับโอเคครับเอามาต่อวันนี้กันนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมมีการสร้างตัวไดอะแกรมนะครับทุกคนไปหาโปรแกรม Cisco Packet Tracer มาวาดประมาณนี้นะครับ โดยนี้ผมดีไซน์ว่าเราจะมี switch layer 3อยู่2ตัว switch layer 3ว่า multilayer switch 2ตัวนะครับแล้วก็มี layer 2อยู่2ตัวนะครับ ตัว layer 3มันจะเป็น 3550 3560 ได้หมดนะครับ layer 2จะเป็น 2950 2960 ได้หมดนะครับแล้วผมจะมองว่ามีเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็น Windows Server หรือเป็น Linux Server ก็ได้ครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่แจก IP สักตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นผมตั้งว่าเป็น DHCP Server นะครับแต่ผมจะโจทย์ผมคือผมจะให้ DHCP Server ตัวนี้แจกไป 2 vlan นะครับ ผมจะตั้งโจทย์ว่าจะมี vlan 20 นะครับอันนี้โจทย์ผมนะครับ ผมตั้งโจทย์ก่อนนะครับผมจะดีไซน์มานี้นะครับ มี 2 vlan นะครับ มี vlan 20 นะครับ เป็น 20ได้เป็น IP ชุดนี้ 192.168 นะครับ.1.0 มา 24 บิตนะครับ นี่คือโจทย์ผมนะครับ แล้วก็มี vlan 30 นะครับ เป็นอีก network หนึ่งเป็นเบอร์ 2 นะครับ ประมาณนี้นะครับมาเริ่มกันนะครับ โดยให้ตามไดอะแกรมนะครับ ตามไดอะแกรมแล้วก็ให้ gateway จะเป็น gateway นะครับ gateway จะเป็นเบอร์นี้ 192.168.1.254 นะครับ ส่วนตัว vlan 30 gateway จะเป็นนะครับเบอร์ 2.254 นะครับ นี่คือโจทย์ของผมนะครับมาเริ่มทำเลยนะครับ เบื้องต้นถ้าใครยังไม่เคยใช้ Cisco Packet Tracer เนี่ย ตัวเซิร์ฟเวอร์นี้มันมี Service DHCP อยู่นะครับ ก็คลิกเข้าไปตรง Service ผมก็ไปตรงเมนู DHCP นะครับ ผมก็ไปตั้งก่อนเป็น on ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตั้งชื่อว่าชื่อเดิมก็ได้นะครับ 192.168.1.254 นี่เป็น gateway นะครับ DNS ก็สมมติแล้วกันนะครับ.1.253 ยังไม่ได้ทำจริงนะ Start IP 1.254 นะครับ อันนี้ 192.168.1.253 นะครับ Start IP ก็ 192 168 นะครับ .1 Subnet mask ก็ 255 กด save นะครับ อีก subnet หนึ่งอีก pool หนึ่งผมตั้งชื่อเป็น jodoi -pool 1อันนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์2กัน นี่กด add นะครับ เอาง่ายๆเบื้องต้นเนี่ย DHCP server นะครับ ต้องมี2 pool pool หนึ่งแจกวง1อีก pool หนึ่งแจกวง2โอเคไหมครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคว่า DHCP ผมเสร็จแล้วทีนี้ผมต้องเริ่มทำนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือตรงสวิตช์เนี่ยต้องกำหนดเรื่องของ access port กับ trunk port ก่อน ไม่ว่าจะเป็นตัว switch layer 3หรือว่า layer 2นะครับ ตรงนี้ต่อตัวนี้เรียกว่า trunk port ผมกำหนดไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่เป็น trunk port เนี่ย ถ้าตามภาพนี้นะครับ จะมีคือเส้นนี้ แล้วก็เส้นที่ต่อระหว่าง switch layer 2 layer 3ก็ trunk port นะครับ เส้นนี้ก็ trunk port นะครับ สุดท้ายนี่ก็เป็น trunk port เหมือนกัน เพราะก็จะมีการทำ vlan ขึ้นมานะครับ ส่วน port ที่เหลือจะเป็น access port ทั้งหมด ผมจะกำหนดว่า 2 เส้นนี้เป็น access vlan 20 ใช่ไหมครับ ผมก็ใส่ก่อน เอาเป็น vlan 20 นะครับ เส้นนี้นะครับ ฟ้า0/4นะครับเป็น20นะครับ ตัวนี้ก็ vlan 20นะครับ นี่ vlan 20 นะครับ แล้วก็ให้ฝั่งนี้ vlan 20 เหมือนกันนะครับ เอาง่ายๆแต่ละฝั่งจะมี vlan 20 อย่างละ1 port แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวต่อไป vlan 30 อันนี้0/3 vlan 30 เดี๋ยวจะได้ทำเองได้นะครับ นี่เป็น30นะครับ ตามลำดับนะครับตามลำดับนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มเซตกันนะครับ ตรงส่วน DHCP เนี่ยผมเซตเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำตรง trunk ก่อนเลยนะครับ ผมมาเซตที่ตัว switch layer 3ก่อน layer 3ผมตั้งชื่อว่านี้เป็นสวิตช์ตัวที่1นะครับ ก็ตั้ง hostname switch -L3 นะครับ -A กันนี่ตัวแรกนะครับ port ที่เป็น port trunk นะครับ3 port เลยนะครับ ผมก็พิมพ์ interface range fast 0/1ถึง3นะครับ ผมก็พิมพ์มานะครับ switch port trunk encapsulation dot 1 q นี่คือผมเซตอันแรก แต่ทั้งหมดนี้ผมใส่ Notepad ให้นะครับ ทุกคนได้กลับไป ทำได้ง่ายๆหน่อยนะครับ อันนี้คือที่ผมเซตที่สวิตช์ ตัวที่1นะครับสวิตช์ A นะครับ เอาง่ายๆคือต้องใส่ค่า encap เป็น dot 1 q ก่อน ต่อไปนะครับ ยังไม่จบนะครับ ต้องเซตอีกอันหนึ่งคือ switch port mode trunk อันนี้มาจากตอนที่1เหมือนกันนะ ตอนที่1เป็นแบบนี้กัน นะครับ สวิตช์ตัวแรกเนี่ยผมเสร็จแล้ว เรื่องของ trunk นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน0/1 0/2เซตเหมือนกันนะครับ ผมก็ไปตั้งชื่อเหมือนเดิม host name นะครับ switch -L3 -B กันนะครับ โทษทีเอาเป็นชื่อตรงกลางขีด B นะนะครับ แล้วก็ interface range fast 0/1 ถึง2เหมือนกันครับ switch port encap switch port trunk encap dot 1 q switch port mode trunk อันนี้คือที่สวิตช์ตัว B นะครับ คือ layer 3ตัว B นะครับ ผมก๊อปให้ แต่ทุกคนก็ไปซ้อมตามผมนั่นแหละ สองตัวนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าตามภาพผมนะครับ อันนี้ trunk แล้วต่อไปตรงส่วนสวิตช์ ที่เป็น access switch 2960 ทั้ง 3 ตัวผมก็จะไปเซต trunk port coil เหมือนกัน0/1เป็น trunk นะครับเข้าไป นะครับ interface fast 0/1 switch port mode trunk อันนี้คือที่สวิตช์ตัวซ้ายสุดนะครับ เซตแค่นี้ นะครับจะทำให้ดูว่าเซตอะไรบ้างกันนั่นเอง ถ้าเป็น layer 2เซตแค่บรรทัดเดียวเห็นไหมครับ layer 3เซต2บรรทัด เห็นนะครับทำให้ครบนะ0/1เหมือนกัน fast 0/1 switch port mode trunk นี่ผมไม่ก๊อปให้นะ ตรง trunk ผมเซตหมดแล้ว ต่อไปตรงส่วน access port นะครับ access port เนี่ย เบื้องต้นสวิตช์ทุกตัวเนี่ยต้องมี vlan ก่อน ผมจะตั้งชื่ออย่างนี้นะครับ vlan 20 นะครับ ให้ชื่อ name นะครับ name เป็น admin แล้วกันนะครับ admin vlan 30 ตั้งชื่อว่าเป็น user นะครับ นี่คือโจทย์ผมนะ เอาไปดูนะครับ ทำต่อนะครับ ผมก็ไปสร้าง VLAN ทั้งทุกตัวเลยทุกตัว ตอนนี้มีสวิตช์4ตัว ผมก็เข้าไป นะครับ ที่สวิตช์ตัวแรกก่อนนะครับ VLAN 20 name admin นะครับ VLAN 30 name user นะครับ ทำทุกตัวนะครับ ตัวที่2ก็เหมือนกัน VLAN 20 name admin นะครับ VLAN 30 name user นะครับ ทำให้ครบนะครับ 20 name admin VLAN 30 name user นะครับตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย VLAN 20 name admin VLAN 30 name user ตอนนี้ไม่ว่าจะโชว์ที่ตัวไหนนะครับ ต้องมี VLAN 2 VLAN ขึ้นมานะครับ โชว์ VLAN นะครับ มี2 VLAN 20 30 ใช่ไหมครับ มาดูนะครับ step ต่อไปเนี่ยผมจะ set access port คอยไว้ก่อน access port เอาตามนี้นะ2อันนี้ VLAN 20 นี่ VLAN 30 20 30 20 30 ตามลำดับนะครับ เข้ามาที่สวิตช์ตัวซ้ายเป็น access นะครับ อันนี้0/2กับ0/4นะ อันนี้0/3ผมก็เข้าไปนะครับ interface range นะครับ fast 0/2 วรรค fast 0/4นะครับ switch port mode access switch port access VLAN 20 แล้วก็ exit ออกมานะครับ interface fast 0/3นะครับ switch port mode access access VLAN 30 นะครับ เอาง่ายทุกคนถ้าใครยังไม่คล่องไปโชว์ไปดูวิดีโอเรื่อง VLAN ที่ผมทำไว้นะครับ ตอนนี้ตัวแรกเนี่ย VLAN 20 admin นะครับ มี2พอร์ต VLAN 30 user มีพอร์ตเดียว ตามนี้ถูกต้องนะครับตัวที่2นะครับ2กับ3ตามลำดับนะครับ นี้ VLAN 20 นะครับ อันนี้ VLAN 30 นะครับตามลำดับนะครับ นี่ก็ VLAN 30 นะครับเอามาทำต่อนะครับ ก็ นะครับ interface fast 0/2 switch port mode access switch port access VLAN 20 นี่คือ 0/2 ต่อไป 0/3 mode access access VLAN 30 โชว์ให้ดูนะครับ โชว์ VLAN นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย คล้ายๆกันนะครับ0/2 VLAN 20 0/3 VLAN 30 interface fast 0/2 switch port mode access switch port access VLAN 20 นะครับเข้ากดลูกศรขึ้นความไว mode access access VLAN 30ผมโชว์ VLAN ให้ดูนะครับ ตอนนี้ เรื่อง VLAN ครบหมดแล้ว ต่อไปเรื่องของว่าเราจะแจก IP กันยังไงนะครับเนี่ยผมโชว์ VLAN นะครับ เราจะมาดูว่าเป้าหมายผมคือตรงเนี้ยต้องได้ IP มานะ SCP ต้องได้ IP มานะครับ ได้ยังนะครับ ได้มาแต่ไม่ครบเห็นไหม fail เห็นไหมครับ fail นะครับ เราต้องการแบบว่าได้มาครบถูกไหมครับ นะครับ ตรงเนี้ย เหรียญ20เหมือนกันไหม นะครับ ปุ๊บปุ๊บที่ยังไม่แจกเพราะว่าตัว gateway ยังไม่มีเพราะผมใช้ตรงนี้ก่อน ผมต้องเข้าไปสร้าง นะครับ interface VLAN 20 นะครับ IP address 192.168 จุดเท่าไหร่ครับ 1.254 255.255.255.0 เห็นไหมครับ นี่คือการเซต IP interface ก่อนนะครับ แล้วก็ exit ออกไปนะครับ interface VLAN 30 นะครับ เป็น 30 นะ IP address 192.168.2.254 255.255 255.0 ทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่า ไอตัวนี้มันอยู่วัน20 ถูกไหม เพราะนั้นที่ interface VLAN 30 เนี่ย ต้องมี command นี้เพิ่มนะครับ IP helper นะครับ address 192.168.1.254 ขอโทษทีครับ 253 no no เพราะนั้นตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้องเป็น 253 นะ นี่คือเพียงตัว DHCP server นะครับ ผมโชว์ running ให้ตัวนี้ให้ดูนะครับ อยากให้ดูว่าตอนนี้มี config อะไรอยู่บ้างนะครับ ที่ interface อันนี้คือ port trunk อยากให้ดู interface vlan ที่ผมสร้างไว้นะครับ interface vlan 20เนี่ยมีแค่นี้ แต่ interface vlan 30เนี่ยมีใส่ command เพิ่มคือ IP helper address นะครับ ถ้าตอนนี้ถ้าถูกต้องเนี่ย ตัวนี้ควรจะได้ IP มาแล้ว เห็นไหมครับ ได้ครบเห็นไหมครับ ได้ทั้ง IP subnet mask gateway DNS นะครับ ส่วนตัวนี้ vlan 30 ถ้าถูกต้องเหมือนกันควรได้ IP มาเหมือนกันนะครับ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ยหนึ่ง fail นะครับ VLAN 30ได้มาแล้วครับ เห็นไหมครับ บอกว่าฝั่งนี้โอเคนะ มาดูฝั่งนี้มั้งครับ ฝั่งนี้ในส่วนของ VLAN 20 work ไหมครับ มาดูนะครับ work โอเคไหมครับ 1.2 ได้มาครบ ฝั่งที่เป็น VLAN 30 ได้ไหมครับ โอเคครับอ่านไปตัวสุดท้ายครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายทำยังไง มาไหมเอ่ย มาเหมือนกันเห็นไหมครับ VLAN 20 VLAN 30 มาไหม โอเคครบนะครับสำเร็จนะครับ เพราะนั้น เดี๋ยวผมขอโชว์ running ให้ดูตรงส่วนนี้นิดนึงนะครับ เมื่อกี้ที่ผมทำเพิ่มคือตรงนี้ ถ้าเป็น vlan 20 มาทำแค่นี้พอนะครับ นี่คือสวิตช์ตัวแรก ใช้ได้ IP อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตรง interface VLAN 30นะให้ใส่ command helper ได้ตรงไปด้วย จริงๆวันนี้ผมอยากเน้นแค่ command เนี่ยครับนะครับ เข้าไปแค่นั้นเองนะครับให้ทุกคนดู config นิดนึงนะครับ ตรงส่วนของ port access ทุกคนน่าจะเซตเป็นอย่างไรนะครับ ก็หวังว่าวันนี้ได้ความรู้พอสมควรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของสวิตช์ตัวซ้ายมือตัวนี้นะ multilayer switch นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องเซตอะไรนะครับ เพราะตัวนี้เป็น gateway ถ้าดูตามภาพนี้ อันนี้เป็น gateway ให้ gateway คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเป็นแค่ทางผ่านเฉยๆ เป็นทางผ่านเฉยๆนะครับ ทุกตัวมาชี้ gateway ที่ตัวนี้นะครับเอาผมทดสอบนะครับ ทดสอบว่าตัวนี้เป็นเบอร์ 1.1 เนี่ย ping มาถึงตัวนี้ไหม ตัวนี้ 2.3 นะครับ เราจะดูว่าเราสามารถ ping ข้ามไปได้หรือเปล่านะครับ 192.168.2.3 ping ได้ไหม อาจจะหาเส้นทางก่อนนะครับทำเอาก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ต้องใช้ไอ้ command IP helper ไม่ใช่ครับ IP routing เข้าไปช่วยด้วยนะครับ ถ้ามันไม่ forward ต่อให้นะ เข้าไปโชว์ IP route ก่อนนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะนั้น ขอเพิ่ม command นี้นิดนึงนะครับ IP routing ผมเพิ่ม IP routing ไปนะครับ โอเคสำเร็จแล้ว ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเพิ่มตัวนี้เข้าไปด้วยที่เราเตอร์ตัวแรกนะครับ อย่าง command นี้นะครับ IP routing สำคัญมากนะครับ เพราะนั้นเอาใหม่ครับ ดูใหม่ ตอนนี้รู้จักกันนะ ไปดูที่ client ใหม่ทีนะครับ client ตัวนี้ โอเคเรียบร้อยสำเร็จครับ ก็คือตอนนี้2 vlan คุยกันได้ด้วยตัวสวิตช์ตัวแรกเป็น gateway ให้ ตัวนี้ไม่ต้องเซตอะไรนะครับ ตัวนี้ใช้แค่ port trunk set vlan ก็จบแล้ว โอเคนะครับ ก็เน้นตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ผมได้ความรู้พอสมควรนะครับ เกี่ยวกับการ set switch layer 3นะครับ โดยเพิ่ม command IP helper address เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ยัง command IP routing เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็ใครดูไม่ทันก็ไปดูย้อนตั้งแต่เริ่มแรกนะที่ผมดีไซน์ไว้นะครับตามนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็พบกันในวิดีโอต่อๆไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ